มันเป็นหยังอะ
ปกติปลานิลมันสิเต็ม มันสิเต็มเหลียไปเลยแม่นบ่
อ๋อมันสิเลี้ยวกว่า
แม่นบัดนี้หม้องนี้มันสิ
ข้างมันดำเลย
อั่น ตู่ๆอันนี้จักหน่อยว่าแม่นบ่
อืม มันจะมีสงอ่ะนะ
แม่น
ปลามาแล้วบัดที่นี่
เอาอยู่บ่ของพี่
ต้องพามาเฮ้ย
เอาเอาเอาลงมาเบิ่งจากชิ้นนะ นี่ตีโอ้ นี่คือปลาหมอคางดำมาเยือนถิ่นอุบลแล้ว แต่ว่าตายหมด แถมมีกลิ่นอีกต่างหาก
มีหมด
เอ้ย มีกลิ่นอีกต่างหาก
ถ้ามีถ้ามีถังเนาะ
เมียน
เอามาเท่าไหร่ละนี่
ช่องถัง
เออนี่ละ โอ้ย เสียเล่พลาดเลยเสียเล่เอาตัวแล้วแท้อุตส่าห์ที่เอาแบบ ดีๆ มาแจกชาวบ้าน
ห่วย
อาจ้าเอาถุงมาด้วยนะ เอาเจ้าถ้วยนี่ตี
เอามาเอาถ้วยมาตักปลาบัดโอ้ยมันตายเน่าบ่ได้ตัวนี้
เอาเอาไป ถ้วยมาตัก
ไม่ใช่เสื้อแดงอายุ
ปลาจิปลานิ่นน่ะล่ะเออ
เพื่อนอัน
มันเลือกเอามันมีแตะเนามาเนามันมันมันเนาเบิด
นี่นี่นี่
เพื่อความชัวร์บ่ให้เอาลงบ่อเพิ่งเลยต้องการเอาเน่าๆมาโหลดเพิ่นว่า <laughs> ย่านย่านพ้นนั่นเพิ่นเอาลงบ่อลงอีหยังนะคะ
คนอย่านำมาปล่อย
นี่ ย่านเอามาปล่อย นี่เน่าของแท้
เออ
บ่ต้องย่านค่ะเน่าเลยนี่
ที่ได้เข่ง
คือกันเอาจับเบิ้งผู้ใดอยากเบิ้งอ่ะ นี่ล่ะปลาหมอค้างดำอ่ะไอ้มองใดมันดำอ่ะค้างอ๋อนี่เด้นี่เด้นี่นี่นี่ค้างมันดำดำๆนี่เบิ้ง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 นี่ละเอาฮอดอุบลแล้ว
เดี๋ยวเอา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 ทางไหนเนี่ยเดี๋ยวเอา
ข้างมันมีหนวด
เออไปไปทางอะไป
มันไม่เรื่องแต่ว่าเราเนี่ยไม่หมดละ
จนแมงวันมาแล้วพุ่นน่ะเอาถ้าคว้ากะเอาใส่ห่อทิ้งให้ดีเด้อค่ะ เด้อไข่มันเพิ่นย่านไข่มันค้างไว้สองเดือนค่ะว่า
อย่าใครที่องศาได้มันแพร่พันธุ์เราได้นี่
มันแพ้หลมจังหลาย
อย่า
ยังมืดปลากิน
ไปหาไก่บ่ดิ
อ๋อ
เพิ่นย่านเพิ่นย่านนี่ผู้เฒ่าเพิ่นมาเอาแล้วค่ะเพิ่นสิเอามาเฮ็ดปลาแดกเพราะว่ามันเริ่มมีกินแล้ว
ได้ยังไง
ตัวน้อยตัวน้อยก็อันเนี้ยเออนั่นนะเดี๋ยวนี้ไปไทย
มันเป็นตัวยังไง
มันเป็นตัวไหนค่ะย้ายมาเบิ้งเอาให้ย้ายแล้วเบิ้งดู
ปลานิ่นน่ะล่ะปลานิ่นน่ะ
เอาจับเบิ้งใดเบิ้งของค้างมันค่ะ
โอ้กับปลานิดหน่อยนั่นน่ะเนาะ
นี่
เบิ่งใส่จังว่าเป็นข้างดำอยู่ใส่
นี่ค่ะนี่เด้นี่ดำๆนี่ค้างมันดำๆนี่
ข้าง
ตั้งถึงไปแล้วไง
ข้างมันมีหนวด
เอาเฮ็ดปลาแดก
จ้าให้ผู้เฒ่าเพิ่นมาเดี๋ยวยืนดีๆเจ้าสิถ่ายรูปเออ
เออพอดีเฮ็ดปลาแดกแล้วโลด
เออนะคะนี่
เอาผามาปูนี่จะความลงนี่จะเลือกเอานี่
พาจังใด
เลือกเอาเสียให้หมูเอาไปใส่ใต้เมานั่น
เนี่ย
มันไม่มีตัวเน่าหรอกมันจะเน่าเบิดนั่นละ
ตักเอาคูมาใส่ตักเอาตักเอาตักตัวให้เอาตัวหน่อยไปทำขั้นเลือกวันนี้มันสิเหลือตัวหน่อย
เป็นแต่ไม่อยากเอาเนี่ย เอาคู่มาเอาคู่ไผ่คู่มันแล้วก็ให้เพื่อนเอาไป
วันนี้
แต่กูเอาเข่งมา
ทิมไอ้นั่น
วันนี้ขั้นเลือกมันเหลือตัวหน่อยเดี๋ยวของเงินสิได้เมียเนาะ
เออเอาไปถึงหน่อยถึงไงอะล่ะจังไปทิมเอาเอาไปเอาไปพูละคู่สองคู่โลด
ตัก
เอา
เอาเอาเฮ็ดปลาแดกนั่นน่ะ
ถุงมาเลย มาเอากูอยู่นี่
เอาถุงก็ได้ค่ะ เอาไปโลดค่ะ
ป้าเนี่ย
ใส่ถุงนั่นล่ะใส่รถ
สวยไหมเย็ก
นี่ผู้เฒ่าบ้านนะแกนะคะเพิ่นมาเบิงปลาหมอค้างดำเราบ่เคยเห็นลิ้นก็บ่เคยเห็นคือกันยายหินว่าไปเลือกเอาน้ำเพิ่นกินอยู่บ่ลองเบิ่งอยู่บ่ปลาหมอค้างดำอ่ะ
มันสิเอาคู่บ่ใช่ไหม
กินแล้วเขาเขาเขาขึ้นเด้อเขาขึ้นดำๆนี่ <laughs> เขาขึ้น ไปเอาไปทำปลาร้าปลาแดก
เดี๋ยวเอามาให้หลายเลยไปนี่
ไปไปทับปลาปลาแดกแล้ววะ
เอากระสอบมันมา นั่น มันหลายอยู่นี่มัน
สองถัง
ตันพวกนี้นี่เอามาให้เสื้อนี่
ไปยังเนี่ยมันหนุ่มมาเวิร์ดตัวเนาะแต่ว่ามันหนาว
ว่ามันก็เขาก็สอนมากเขาก็ยกคู่
ก็เดี๋ยวแต่มัน
อ่ะอ่ะ ละอัน
รักไปเลย
ผู้ใดก็บ่เอา
ไม่ดีเราบ่เอาเราป่านเฮ็ดแล้วบ่
ปลาแดกละหลายอยู่
มามาเจ๊เขียวมาเอา
เอาไปนี่ก็ต้องไปเฮ็ดปลาแดกอืม
ไม่เนี่ย
คือที่บ่เราคนว่า
ตัวมันแข็งอะสิแพ้ตากแดดก็สิได้อยู่ดอก
ได้
อันพอดีอันอัน
มันอย่าง มันแข็งอยู่
เสียเล่นะคะ ลูกน้องเราเนาะไปสั่งอีกอีกแพ้หนึ่งอะนะบ่ได้ไปสั่งแพ้หม่องเสียปุ๊เราไปเบิ่ง
บ่ได้ขายเอามาให้ซื้อๆคุกมาทำไมเจ้า
เอาครูมาใส่ใหญ่สัน
อ่ะไปอันนี้ภารกิจช่วยชาตินะคะบ่แม่นเรื่องธรรมดาเด้อันนี้ภารกิจช่วยชาติเด้นี่ กินมันให้มันสิ้นซากเพิ่นว่า รัฐบาลเขาว่า
นี่สันก็เอาถุงมาหน่อยโพด มันสินักของแข็งนั่นน่ะมันปนอยู่นั่น
ไปตากได้บ่นะเออมีแต่
จ้ะอ่าภารกิจช่วยชาติย้ายเราเอาไปแล้วพุ่นนะไปเบิ่งเด้อจ้ะเด้อนี่ละ
มันบกลง ยุกยุกนี่
ไปถ่ายรูปแล้วก่อนนี่นี่เราช่วยชาติเด้นี่ เป็นคนดีของสังคมช่วยกินปลาหมอคางดำเด้นี่
อันบักฟึงว่าผู้ใดเอาไม่กินมาสั่นเจดินใกล้ผู้มาสั่น
เอ๊ะเราเอาถุงมาแล้วคุณล่ะ
อยู่บัก อยู่บักไกลนึงคือสิได้กินปลานี่แหละวะ
โอ้นี่ละแสดงว่าเราทันสมัยเราได้กินปลาหมอคางดำแล้วบัดเนี่ย เนี่ยยังตอกกับซ้ำใสมาแล้วบัดนี้
เออแล้วแต่
อ้าวภารกิจช่วยชาติได้เจ้าเด้นี่เด้เป็นคนดีของสังคมนะ <laughs> ผู้ใดว่ากินแสดงว่าว่าเป็นคนดีเด้นี่ว่าเป็นคนดีไม่รักชาติใช่ไหม
คนดีนี่นะว่า
รักชาติหรือเปล่า
คนบ่ดีนั้นบ่กิน
เออ
มันข้าว
เอาไปให้ประแดกนะคะ
โอ้ยปลาแดกมันบ่เฮ็ด
ขอโทษขออภัยเพราะว่ามันน้องคนที่ไปเอานั่นเพิ่นก็คือสิบ่กล้าติเท่าใดดอกว่า อันเฒ่าแก่สั่งที่จริงมันมัน
อืม
นี่ นะถ้าเบิ่งน้ำดูเจ๊เขียว
อืม
เอาไปตากแดดเลือกเอาอันนั่นก็ย้อนให้ไก่กินน้ำก็ได้อันใดตัวน้อยๆอะนะ
ไอ้กินน้ำกระไรแล้ววะ
แต่ว่าอย่าเอาลงคลองเด็ดขาดเพิ่นย่านนะ
อืม
นี่เรียกค้างดำๆเบิ่งดูนี่ไหนไหนคางมันดำเนี่ย นี่นะคะเนี่ยตาแล้วคว้าแบบที่นี่
อ่ะเอาเทลงนี่อันนี้อย่างเอาใส่หนีมั้ง
เออ ไอ้หลายเฮ็ดปลาแดกไปขายเฮ็ดปลาแดดเดียวไปขายเสียปุ๊บเนี่ยเด้อ
เสือเขื่อนบ่รับเสือเขื่อนบ่
เน่าไปเลยน้ำก็ไปทั่วจังแกก็เปื่อยไปเลย
แพ้บ่ได้ดอก
อืม เฮ็ดปลาแดกไหมน่ะ
ปลาแดก
เฮ็ดปลาแดกอย่างเดียวแมันบ่นี่
เฮ็ดบ่ได้
มันเสียเด้อเออตอนแรกเสียปุ๊แล้วว่าสิบ่เอามาผู้ใหญ่บ้านว่าเอามาโหลดว่าซั่นว่าเพราะว่าเราก็บ่อยากเอามากันถ้ามันเป็นบ่งามนั่นอันนี้ปลาอหยังมันบ่แม่นปลาหมอหางเดียว อันนี้มันเป็นอีหยังเนี่ยมัน
ปลาอะไรนะ
ปลากระบอก
ข่อยกินบ่เบิดอยู่หั่นสองไห
ปลาอีหยังไม่รู้จัก เอาภารกิจช่วยชาติเจ๊เขียว ว่ากันไป
จะให้มันเรา
อันนี้ปลาอย่างเนี้ยจุดๆเนี่ยโอ้มันมีกินแล้วเนาะ
ก็เสือ
ปลาทะเล
ปลาเสือ ปลาทะเลเนี่ย
บ่แม่นปลามองบ้านเราเด้
นี่เนี่ยบีบบีบแบบนี้เนี่ยนี่บีบกินออกแบบนี้
อืม
เปล่าเอาไปบีบได้แล้ว
ตอนแรกอะเสียปูแล้วว่าที่บ่เอามาไอ้ปูแล้วว่าที่บ่เอามา มันมีกินอ่ะ
โอ้เหม็นตึงๆเนาะ
ตอน
รถ
เอามาโหลดเอามาโหลดมาวะ
อืมบ่อยู่สำบานเลยสิไปเที่ยวไปเฮือนเรานั่นแหล้ว
เทวดางานมาหอกะอ้าว
เอาตัวนี้แล้วเนี่ยลงกระมังนี่มาบีบ
ตัวนี้
เออหาตัวยังไงเห็นแล้วนู่นนะ
ตัวนี้ยังว่านี่
เอาตัวจะสีได้เห็ดไปเลย
ใสๆนี่ตาใสๆนี่หมวกนี่ตากแห้งได้
นี่แหละมันค้างดำอยู่เด้
แบออกตากแห้ง
นี่เออนี่
นี่บอกปลาหมอขางดำ
นี่ละนี่
ข้างดำนี่
ทางดำๆนี่แหละเนี่ย
ตัดหัวออกกับว่านิ่นดีๆนี่ละ
ไปเอามาจะวางได้กว่านี้มันมี
หยุดช้าก่อน
บ้าน
แล้ว
โมซากร
ก็ได้ตัด
บ้านเฮามันมี
เขาเขาเอิ้นปลาปลา
โอ้หม้องนี้มันสิหม้องนี้มันสิอันนี้ปกติปลานิล
เป็นหยัง
เอาไว้
มันสิเต็ม มันสิเต็มเหรียญไปเลยแม่นบ่
อ๋อมันสีเลี้ยวกว่า
แม่นบัดนี้หม้องนี้มันสิ
ข้างมันดำเลย
อั่น ตู่ๆอันนี้จักหน่อยว่าแม่นบ่
อืม มันจะมีทรงอ่ะนะ
เอามาเอาปู
แม่น
ทรงมากกว่า
มาใส่
ถ้าถ้าถ้าปลานิลมันจะอ้วนอ่ะนะ มันจะ
แม่น
แพมันจะพึงเอ้า
ยาวๆคือจังปลาเข็ง
มันสิอึด
ว่างจะเยอะไว้ได้มันได้ไม่ได้จะคั่ว
เป็นหยัง
เห็นบ่
เออได้ไหม
เป็นตัวมันตัวเทียบได้อันนี้ก็ได้
เฮ็ดบ่ได้วะติเอาวะนะ
ตั้งใจฟังอย่างครับ
เอามาเอามาเอามาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งปลาหมอคางดำเบิ่งมาเบิ่งเห็นผู้บ่าวอุบลบ่เคยเห็นปลาหมอคางดำมาเบิ่ง
โอ้ยแต่ เอาปลาจังได้บ่เอากูเอาหยังมานำ
บ่หมงบ่หมง
มาดูมาดูเร็วๆนี่
พาเนาปิงว่าไหนดอก
มันปิ้งบ่ได้ล่ะมันเสียมันเน่าแน่แล้วอะนะ
ปล่อยว่าไหนดอกมันเน่า
เฮ็ดได้แต่ปลาแดก
แต่บ่ไปบังทอดก็สิได้อยู่
แล้วก็ไป บ่แม่นเออไปไปหนึ่งได้บ่เหรอ
หนึ่งหนึ่งบ่น่าจะไหวครับแต่ถ้าทอดกรอบน่าจะได้อยู่ผมว่า
บ่ได้ดอกมันมันมันเปื่อย
อืม
ติดหมอนที่
ก็ตัวใหญ่ตัวนี้เนาะ
อืมเพิ่นลากเบิดทั้งตัวใหญ่ตัวน้อยค่ะเพิ่นลากเอามาเบิดน่ะนะเพิ่นกะที่เอาให้มันตายโลดอะนะ
นี่มันสิตัวซ้ำนี่
ใหญ่สุดสิส่ำฝ่ามือนี่ล่ะบ่ฮอดโล
ผิดกฎหมายเลี้ยงไม่ได้เขาบ่เขาบ่ให้เลี้ยงก็ผิดกฎหมายเด้อค่ะ
กูจะเอามือถิ่มตรงไหนเอง.